สวัสดีครับ อยู่กับ Channel Vinnieiiz ครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Night Crows ครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาในสายอาชีพ Swordsman ครับ ซึ่งจะเป็น มันจะแยกเป็น2คลาสใช่ไหมครับ วันนี้เราจะเป็นดาบโล่นะครับ คือเริ่มมาเนี่ยเราจะเป็น Swordsman นะครับ แล้วก็มันจะเปลี่ยนไป2สายเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเป็นดาบโล่ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเป็นดาบคู่นะ อ่ะ โอเคครับ มากันดูกันที่ดาบโล่นะครับ หากคุณกำลังหาร้านเติมเงินราคาถูก ร้านเจ้น้ำการค้า รับเติมเกม ROO ราคาถูก เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน เติมได้ทางลิงก์รหัสลับ ID-PASS ไม่ต้องรอคิว เติมได้เลยทุก Order ครับ เดี๋ยวเรามาดู skill มันกันครับว่า skill มันเนี่ยจะเล่นไปในแนวทางไหนนะ แต่ผมคิดว่า ยังไงดาบโล่ก็น่าจะต้องแบบสายแท้งสายอึดสายถึกอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมี CC ไหมนะ ผมก็ ยังไม่เคยดู skill มันมาก่อนนะครับอ่ะตอนแรกนะครับเราจะเป็น Swordsman ก่อนนะครับ แล้วพอเปลี่ยนคลาสครั้งที่1นะครับ เราก็จะเป็น Soldier นะครับ เปลี่ยนคลาสครั้งที่2 เราจะเป็น Knight นะครับ ครั้งที่ 3 เป็น Royal Knight นะครับ แล้วก็คลาสสุดท้ายนะผมเป็น Crusader นะครับก็จะอลังการแบบนี้นะครับ ดาบโล่นะครับโอเคครับ แต่ถ้าดูชุดแค่นี้นี่ ผมว่าชุดเนี้ยก็น่ารักดีนะ ชุดนี้มันเวอร์ไปหน่อยอะ <laughs> อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill มันเลยดีกว่านะครับอันนี้จะเป็นพวกค่า status เนาะ ตรงนี้เป็น skill นะครับ อ่ะมาดูกันที่ skill นะครับ skill แรกนะครับ จะเป็น skill damage เฉยๆนะครับเพิ่ม ซึ่งเกมเนี้ยนะครับ มันจะไม่บอกเลยนะครับว่า skill ไหน damage เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วยิงออกมา damage เท่าไหร่ก็จะไม่มีตัวเลขนะครับ มันจะมีแค่บอกว่าอย่างเวล1นะครับ แรงเท่านี้นะครับเวล2เนี่ย อย่าง skill นี้นะครับ ตอนที่เป็นเลเวล1อ่ะ มันก็จะเขียนว่าแบบ ทำ damage ต่อเป้าหมายเนาะ skill up เป็นเลเวล2นะครับ มันก็จะเขียนว่าแบบทำ damage รุนแรงแก่เป้าหมายอะไรประมาณนี้เหมือนแบบ damage แรงขึ้นอ่ะมันแบบมันแค่บอกว่า อันแรกทำ damage อันที่2ทำ damage แบบรุนแรงอะไรเงี้ยนะครับ มันจะไม่มีบอกนะครับว่าตัวเลข damage คือเท่าไหร่นะครับ มันจะบอกแค่ว่าเนี่ยนะครับ ใช้ mana 9เนาะ cooldown skill 8 วิอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อ่ะเพื่อนๆดูตรงนี้นะ ถ้าคือเดี๋ยวผมจะอ่าน skill ต่อไปเนี่ย ผมจะไม่พูดถึงตัว cooldown กับ mana นะครับ ก็ดูตรงนี้กันเองนะครับ เวลากด pause กดอะไรนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ อ่ะ skill ที่2นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็น skill damage เฉยๆนะครับ ไม่มี CC ไม่มีอะไรนะ skill ที่3ก็เหมือนกันนะครับ คือ skill แรกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี CC อยู่แล้วนะครับ มันจะเป็น skill damage ให้ไว้เก็บเวลกับ monster ธรรมดานะครับ พอมาดู skill ที่4นะครับ skill เนี่ยเริ่มมีเอฟเฟกขึ้นมาแล้วนะผม skill เนี่ย เป็นรูป skill รูปโซ่นะครับ ก็คือ สามารถดึงศัตรูเข้ามาได้นะครับ skill นี้นะครับ แต่ว่าผมไม่เคยเล่นนะ ไม่รู้ว่ามันจะดึงออกมา หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ เหมือนเป็นการดึงศัตรูเข้ามาใกล้ตัวเราได้นะครับ ก็อาจจะเหมือน skill hook อะ นะครับ อ่ะต่อมากันที่ skill ต่อไปนะครับ skill นี้คือ skill provoke นะครับ นะครับใช้แล้วก็จะลด move speed ศัตรู 60% นะครับ แล้วก็ลด damage reduction อีก 30% นะครับ โดย skill นี้นะครับจะแสดงผลเป็นระยะเวลา 3 วินะครับ ก็ลด move speed กับ damage reduction นะครับของศัตรูเนาะ มาที่ skill ต่อไปนะครับ skill นี้นะครับก็ ใช้ใน PVE อีกแล้วนะครับ ก็คือลด base damage นะครับ 15 แล้วก็ ลด skill damage อีก 20 นะครับ เป็นเวลา 7 วินะครับ ก็จะเป็นแนว debuff เนาะลด damage ลดอะไรพวกนี้นะครับสำหรับสายโล่ อันนี้เป็นลด move speed นะครับ 80% นะครับ โอ้โห โหดมาก ลดเยอะมากนะครับ โดยลดเป็นเวลา 5 วินะครับ ก็ทำ damage แล้วก็ slow ศัตรูเนาะ ลดเยอะอยู่นะครับ 80% 5 วิอะแบบเดินแทบไม่ออกครับ skill นี้ก็เป็น อันนี้จะเป็น skill damage แล้วนะครับ อันนี้เป็น skill damage นะครับ ไม่มี CC เนาะ ไปที่ skill ต่อไปครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็น skill buff แล้วนะครับ เพิ่ม stat นะครับ เพิ่ม stat เป็นเวลา 10 นาทีนะครับ เพิ่ม damage reduction นะครับ 5 นะครับ ต่อไปเป็น buff นะครับ อันนี้เพิ่ม 10 นาทีนะครับบล็อก 8%นะครับ มาที่ skill ต่อไปนะครับ อันนี้บล็อก 10%นะครับ แล้วก็ damage reduction อีก 30 นะครับ อันนี้ก็เป็น buff อีกแล้วเนาะ มาที่ skill ต่อไปครับ skill นี้นะครับ สร้างโล่นะครับที่มีคุณสมบัติเท่ากับ max เลือดของเรา 30%ของ max เลือดของเรานะครับ เป็นเวลา 15 วินะครับ skill นี้เนาะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 50 วินะครับ ก็ทำให้เราอึดชั่วเวลาหนึ่งนะ ก็ 30%ก็เยอะอยู่เนาะ ไปย้อนไปดูเวล1ก็ 20%นะครับ skill นี้นะครับ เพิ่ม buff นะครับ เป็นเวลาแค่ 15 วินะครับ แล้วก็ มี cooldown ที่ 30 วินะ ก็จะแบบกัน ailment นะครับ resistance 60%นะครับ sickness resistance นะครับ 70%แล้วก็ weakening effect resistance อีก 60%นะครับ แล้วก็ skill damage resistance อีก 50%นะครับ skill นี้ก็จะเป็น buff เนาะ ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าดาบโล่เนี่ยจะเป็นแนวอึดๆ buff นะครับ มี debuff มี slow มีเพิ่ม buff ให้ตัวเอง แล้วก็ลดป้องกันของศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับเราไปที่ skill passive นะครับ อันนี้จะเพิ่ม defense 4นะครับ skill นี้เพิ่มแม่นยำ4นะครับ skill นี้นะครับ เพิ่ม หลบหลีกนะครับ damage ระยะใกล้นะครับ 8 นะครับ หลบหลีก damage ระยะไกลอีก 8 ป้องกัน damage ระยะไกลระยะใกล้อย่างละ 3 นะครับ skill พวกนี้ก็ น่าจะมีในหลาย ๆ อาชีพเนาะไม่รู้มันซ้ำกันไหมนะครับ แต่อย่างรีวิวดาบใหญ่ไปนะครับ ก็มี skill พวกนี้เหมือนกันนะ เป็น skill แบบเหมือนกันนะครับ อันนี้เพิ่มนะครับ Weapon Damage 10 นะครับ เป็น passive นะพวกนี้ skill นี้เพิ่มเจาะเกราะ 15 นะครับ skill นี้ block damage 25 นะครับ skill นี้ skill damage reduction 20 30 นะครับแล้วก็ skill นี้นะครับ damage reduction 25 block damage reduction 40 ป้องกัน stun 15% debuff effect อีก 15%นะครับ ป้องกัน debuff นะ 15%อันนี้เป็นปั๊มยาแรง 30 นะครับ base damage 8 นะครับ block damage 12 นะครับ แล้วก็มี3% reduction damage ระยะไกลนะครับ skill ต่อไปนะครับ skill นี้เลือด 8,000 นะครับปั๊มยาแรงขึ้น 40 แล้วก็ปั๊มยาแรงขึ้นอีก 10%ด้วยนะครับอันนี้ skill damage reduction 60 skill damage resistance 6%นะครับ reduction in damage resist อีก 2%นะครับ skill นี้นะครับ normal attack damage amplify 30%นะไอ้พวกนี้นะครับ เห็นมีเป็น skill ที่เหมือนดาบใหญ่เลยนะครับ ประมาณนี้นะอ่ะไปที่ skill ต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่ passive แล้วนะ อันนี้จะเป็น skill activation effect แล้วนะครับ ไปที่ skill แรกนะครับ skill นี้นะครับลด damage reduction 7 นะครับ skill นี้นะครับ เมื่อบล็อกได้นะครับ มันจะติด skill เป็นเวลา 5 วินะครับ damage reduction -7นะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับ เมื่อโจมตีนะครับ มีโอกาสที่จะแบบมี damage เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ skill ต่อไปนะครับ เมื่อโจมตีธรรมดานะครับ มีโอกาสที่จะเพิ่ม damage อีกแล้วนะครับ แล้วก็ลดbase damage ศัตรูอีก 10 นะครับ เมื่อถูกโจมตีนะครับ มันจะติด buff เป็นเวลา 5 วินะครับ ก็คือ block damage นะครับ 20%แล้วก็ block damage reduction อีก 30 นะครับ cooldown 10 วินะครับแล้วก็ skill นี้นะครับ เมื่อเราบล็อกได้หรือว่าเราหลบได้นะครับ มันจะมีสะท้อน damage กลับไปนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าสะท้อนเท่าไหร่นะ มันไม่ได้เขียนบอกนะครับ อย่างที่บอกนะ เกมนี้ไม่บอกเกี่ยวกับตัวเลขเนาะ damage อะไรอย่างนี้นะครับ ชื่อ skill นี้นะครับ เมื่อเราบล็อกได้หรือว่าเราโดนโจมตีมาแล้วมันไม่ติด critical ไม่ติด double damage อะไรพวกนี้นะครับ มันจะติด buff เป็นเวลา 5 วินะครับ จะ damage reduction 50 นะครับ โดยที่ cooldown อยู่ที่ 20 วินะครับ skill ต่อไปนะครับ เมื่อเลือดเราต่ำกว่า 40 นะครับ เราจะติด buff เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ buff ก็คือ damage resistance 20%นะครับ cooldown skill อยู่ที่ 120 วินะครับ skill นี้ครับ เมื่อบล็อกได้นะครับ มันจะติด buff เป็นเวลา 5 วินะครับ จะลด base damage 40 นะครับ แล้วก็ damage reduction rate เนี่ยอีก 5%นะครับ แล้วก็ skill นี้เป็น skill สุดท้ายนะครับ skill นี้นะครับ เมื่อเราได้รับสถานะผิดปกติเนี่ย สถานะของ แล้วก็ skill นี้นะครับ เมื่อเราได้รับสถานะผิดปกตินะครับ เราจะได้buff ขึ้นมาเป็นเวลา 3 วินะครับ buff ก็คือเป็น Status Ailment Damage Reduction Rate 30% นะครับ แล้วก็ Block Damage Reduction Rate อีก 30%นะครับ ก็ cooldown 40 วินะครับสำหรับสกิลนี้นะครับ อยู่ผลแค่ 3 วิเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลของดาบโล่เนาะ ก็จะเน้นไปทางอึดนะครับ โดนโจมตีแล้วก็มี debuff กลับไป มี buff ให้เรา นะครับ มีตี slow ศัตรู มีลดเกราะลด debuff ศัตรูอะไรพวกนี้นะครับ ก็ เหมือนน่าจะแบบเหมือนเกม ทั่วไปเนาะที่เป็น MMORPG แบบดาบโล่เนาะก็เล่นแบบแนวแนวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ ใครสนใจก็ มาเล่นกันได้นะครับสำหรับอาชีพดาบโล่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Night Crows นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ